ทริคทำการตลาดหน้าร้านให้ลูกค้าติดใจมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนที่จะทำการตลาดเนี่ยครับ เราต้องรู้จักก่อนเลยว่า Product เราคืออะไร Product เราจะขายใคร แล้วก็ Product เราเนี่ยช่วยอะไรใครได้บ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะมนุษย์ทั่วไปเขาจะชอบในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชนะเขาได้เปรียบเขาได้มากกว่าผู้ประกอบการ การทำโปรโมชั่นอ่ะสำคัญมากๆเลยครับ แต่ต้องคำนึงถึงก่อนว่าการจัดโปรโมชั่นเนี่ยทำเพื่ออะไร เราจะต้องรู้ว่าเราต้องการทำเพื่อที่จะเรียกลูกค้าใหม่ หรือว่า support ลูกค้าเก่ายกตัวอย่างนะครับ แต่ก่อนเขาเคยที่จะมาซื้อเบียร์3ขวด 299 แต่ทีเนี้ยเรามาขายเบียร์3ขวด อาจจะถูกลงเบียร์3ขวดเขารู้อยู่แล้วต้นทุนแบบ 60 บาทแล้วกัน3ขวด 180 บาทนะครับ เราอาจจะขายแค่ 170 บาท ซึ่งลูกค้าคำนวณอยู่แล้วก่อนเขาจะมาเขาคำนวณว่า3ขวด180 บาทนี่ว่าขายได้ไงขาดทุนเนี่ยเขา happy แหละอ่ะกูชนะมึงละลูกค้าจะเป็นประมาณนั้นแต่ในเบื้องลึกเบื้องหลังเขาอาจจะไม่รู้ว่าในส่วนที่เขาซื้อเบียร์3ขวดตรงนั้นอ่ะหนึ่งเราขายน้ำแข็ง น้ำแข็งเราจะขายถังละ50 บาทกำไรเราอาจจะมาในส่วนนั้น ซึ่งในตรงนี้เราไม่ขาดทุนด้วยและเรายังมีกำไร ระบบการจัดการหน้าร้านนะครับก็ต้องดี ซึ่งระบบการจัดการพวกนี้สำคัญมากๆครับก็คือการจัดการในเรื่องของเงิน แต่ก่อนในส่วนของการจัดการเงินตัวนี้การเช็คสลิปแบบนี้เราก็ไม่ได้ตรวจก็ยอมรับว่ามีสลิปปลอมสลิปซ้ำเพราะว่าลูกค้าที่มาใช้บริการนะยกตัวอย่างเลยครับเขามาใช้บริการก็จริง แต่ว่าเขามากับคนรู้จักเขา ซึ่งเขาอาจจะนั่งคนละโซน แต่เขาโอนเงินในจำนวนเดียวกัน สั่งผลิตภัณฑ์ในราคาเดียวกัน ซึ่งแต่ก่อนเราอ่ะไม่ได้เช็ค เราก็เห็นว่ามันเข้าบัญชีแล้วนี่ ยอดก็ตรงเวลาก็ใกล้เคียง เราไม่สนใจ แต่จริงๆตัวนี้เคสตัวนี้เป็นสลิปซ้ำลองคิดดูว่าถ้าเขามาร้านเรา10 ครั้งต่อเดือนละกัน วันหนึ่งต่อบิลที่เราโดนต่อโต๊ะสมมติ 1,000 บาท2โต๊ะวันละ 2,000 นะครับ10 ครั้งโดนไป 20,000 แล้ว ตัวนี้เรามีในระบบเข้ามาช่วย อันนี้ก็จะลด process และสามารถ recheck ค่อนข้างได้ดีก็คือ Thunder Solution เวลาไปเช็คบิลลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปสลิปลูกค้าส่งเข้าในกลุ่ม LINE ระบบจะทำการตรวจสอบให้เลยภายใน 3 วินาที เราจะดูได้เลยว่าสลิปนั้นจริงหรือไม่จริง นอกเหนือจากสลิปที่ตรวจได้ปลอมไม่ปลอม ตัวนี้ระบบดูได้ด้วยว่าซ้ำไม่ซ้ำก็จะแก้ไขปัญหาที่เราโดนโกงมาได้ ตัวนี้จะช่วยจัดการปัญหาได้ดีครับ